สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็วันนี้กำลังเดินทางไป เช่าบูชาวัตถุมงคลที่วัดเชิงเขานะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางนะฮะ ก็ที่วัดเชิงเขาสระบุรีได้มีการจัดสร้างวัตถุมงคลยิ้มรับทรัพย์แบบที่ผมได้ประชาสัมพันธ์ไปนะ คือตอนนี้เป็นเวลานี่ฟ้ายังไม่สว่าง ก็ออกเดินทางประมาณโอ้นาฬิกามองไม่เห็นออกเดินทางประมาณ ตี 5นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณตี 5กว่าๆแล้วก็ยังทางอยู่นะครับ ยังอยู่บนถนนอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะได้อะไรกลับไปบ้านบ้างนะครับ ก็ผมเองก็ไม่ได้มีสิทธิพิเศษในการเช่าบูชาอะไรนะครับ ก็ได้แค่เหมือนทุกท่านนะครับ ต้องไปเสี่ยงดวงไปจับฉลากเอาข้างหน้า เดี๋ยวมาลุ้นไปดูไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าเราจะได้อะไรกลับบ้านกัน
อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเบิ่งก็งามตามมหา เจดีย์เป็นศูนย์รวมใจภาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย
สวัสดีนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ กับวัดเชิงเขา สระบุรีนะฮะ ก็ตอนนี้ ณบรรยากาศตอนนี้คือคน หลั่งไหลมาแล้วที่จอดรถไม่มีแล้วเนาะ นี้ ก็ทางนี้ก็มหาธาตุกำลังสร้างนะครับ ตอนนี้ที่จอดรถเริ่มเต็มแล้วนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ เวลาประมาณ เกือบ9 โมงแล้ว แต่ก็ แถวก็ยังเนื้อผู้คนอยู่ เวลานี้ยังไม่ได้เข้าไปนะครับ อันนี้ทีมงานกลับมากับโทนี่สตาร์กนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้อะไรไหม นะครับ เดี๋ยวรอดูตอนจบกันบทสุดท้ายแล้วจะได้อะไรไหมนะครับ สวัสดีนะครับ ตอนนี้ก็ได้แถวเป็นที่เรียบร้อยนะ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะมีดวงได้เช่าหรือเปล่านะครับ ไปไหนไปกันนะครับโทนี่สตาร์ก ปกติจะอยู่กับชุดไอรอนแมนนะครับ แต่วันนี้ไม่ได้เอามานะฮะดูบรรยากาศนะครับ อันนี้คือออกมาสายก็อาจจะไม่ได้นั่งในเต็นท์นะฮะ ก็ต้องเสี่ยงดวงเอานะครับ อยู่ที่ใครจะมีดวงนะครับ
ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสมเหตุพันล้านที่พ่อมาวาง ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวย ฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วย นำ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ได้เช่าวัตถุมงคลมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ พอได้เก็บมานะครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศสำหรับตอนนี้เวลาประมาณ เกือบเที่ยงแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในต่อผมมารอตั้งแต่เช้าแล้ว เดี๋ยวมารอดูข้างในว่าข้างในเป็นยังไงต่อไปนะครับ ไปดูกัน ก็อันนี้เป็นบรรยากาศช่วง ครึ่งวันแล้วนะครับ เพราะคนก็ยังอยู่นะฮะยังมีหลายคนยังอยู่นะฮะ อันนี้ตอนนี้ แถว ข้างในก็เต็ม แล้วก็แถวข้างนอกก็ยังเต็มอยู่นะครับ แล้วก็ยังเรียกแถวอยู่เรื่อยๆนะครับ ยังเรียกแถวอยู่เรื่อยๆนะฮะ ก็ยังมีหลายๆคนให้ความสนใจนะครับ คือ มากมายจริงๆนะครับ กับรุ่นนี้รุ่นยิ้มรับทรัพย์นะครับ แล้วตอนนี้ได้รับมาแล้ว2ชุดนะครับ ได้มาแล้ว2ชุดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีนะครับ มาดูวัตถุมงคลรุ่นยิ้มรับทรัพย์ที่ออกมาแล้วมาดูของจริงกันนะ เดี๋ยวจะพยายามหยิบให้ดูเท่าที่หยิบให้ดูได้นะครับ ตามใบบิลนี้เลย อันนี้ตอนไปจองท่านก็ได้ใบนี้แล้วท่านก็ติ๊กว่า ต้องการวัตถุมงคล รูปแบบไหนบ้างเหรียญเลส กำไลหัวเลสอะไรเงี้ยกำไลไม่มีจะมีเหรียญมีหัวเลสมีเลสอย่างนี้นะครับสำหรับใบนี้นะครับยอดเต็มใบนี้ 64,880 บาทนะครับก็สมมุติท่านจ่ายไป 65,000 ท่านก็ได้ทอนมา120อะครับ รายการแรกที่ลงในใบนี้เลยนะครับก็คือ เหรียญเนื้อเงินนะทองคำเต็มเหรียญนะครับ ท่านจะได้เป็นกล่องสีฟ้ามาแบบนี้ เป็นกล่องสีฟ้ามาแบบกล่องสีฟ้ากล่องสีเหลือง กล่องสีเหลืองมาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะได้เหรียญมาแบบนี้นะ เหรียญจริงจะเป็นแบบนี้นะครับคือทางวัดผมได้มาก็คือเขาจะห่อ ทิชชู่มาให้แล้วเพราะว่าเขารู้ว่าเหรียญค่อนข้างมีความเปราะบางนะครับ เหรียญเนื้อ อันนี้คือสีทองทองนี่คือทองคำนะครับส่วนข้างหลังเนี่ยจะเป็นแผ่นเงิน เป็นเงินนะครับข้างหลังก็จะเป็นเงินกระจกแบบนี้ นี่คือ ทองคำนะครับแปะไปเต็มๆแผ่นแบบนี้ปกตินะ ปกติบางรุ่นจะเป็นทองคำที่แปะแบบนี้แปะแค่หน้าหลวงพ่อถ้าเป็นเหรียญก็จะแปะแค่ข้างหน้าแบบนี้แต่คราวนี้เป็นทองคำที่เต็มนะครับก็เป็นรูปแบบใหม่ที่เคยเห็นนะครับเป็นทองคำ แปะหน้าทองคำเต็มเหรียญแบบนี้นะครับก็สังเกตได้เพราะขอบๆเป็นเงินด้านหลังเป็นเงินแล้วก็มีรอย การประสานกันระหว่าง ทองคำแล้วก็ เงินนะครับนี่คือด้านหลังที่เป็นเงินนะครับ
สัมพุทธชิตา
ก็มาดู หนึ่งอันที่หนึ่งจบไปนะครับมาดูอันที่สองเนาะ อันที่สอง เนื้อเงินลงยาสีส้ม เนื้อเงินลงยาสีส้ม เหรียญเนื้อเงินลงยาสีส้มนะครับสำหรับชุดนี้นะฮะ จะเป็นแบบนี้นะครับ
สาธุ สาธุ
ฝากเก็บไปด้วย จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่จะได้ในกล่องสี ครีมแบบนี้มานะครับแล้วเหรียญก็จะห่อกันกระแทกมาแบบนี้นะครับที่ได้มานะ ที่ได้มานะ ก็เหนื่อยมากนะครับกับบรรยากาศการไปเช่าเหนื่อยมากมายมหาศาลเลย นี่เป็นเหรียญจริงเนื้อเงินลงยาสีส้มนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้ด้านหลังเป็นเงินล้วนไม่ลงยาแบบนี้นะครับ สำหรับเหรียญนี้ เอาตรงๆนะครับผมคิดว่า ด้านหน้าก็คือออกแบบคล้ายชนะจนแต่ว่าใบหน้าหลวงพ่อเป็นเจริญพรเพราะว่าคิดว่าเหรียญขนาดเท่าชนะจนนะครับ เหรียญขนาดเท่ากับเหรียญชนะจนเนาะ ต่อมาในใบบินนี้มาดูต่อ เดี๋ยวให้ดูเต็มบินเลยว่าเป็นไงไม่ใช่ถูกๆนะครับเต็มบินนี้ ชุดเนื้ออาปาก้าลงยาจะเป็นแบบนี้ อาปาก้าลงยาจะเป็นแบบนี้นะครับทุกท่านอาปาก้าลงยาจะเป็นแบบนี้ แบบนี้นะครับยิ้มรับทรัพย์อัลปาก้าลงยาทั้งเขียวน้ำเงินแดง3สีนะครับ ในใบบินมีอะไรอีกนะมี กระไหลทองลงยาคราวนี้เป็นกระไหลทองลงยาบ้างเนาะ กระไหลทองลงยานะครับ กระไหลทองลงยายิ้มรับทรัพย์แบบนี้ สวยเอาตรงความรู้สึกแรกที่ผมได้เห็นนะครับผมนึกถึงเหรียญชนะจนเพราะผมเคยได้ทั้ง3เหรียญและผิวแบบนี้เลยนะครับนึกถึงเหรียญชนะจนกระไหลเลยนะครับ สำหรับอันนี้ก็มาในแพ็กเกจที่ดีนะครับเป็นกล่องกระดาษแบบนี้นะครับถามว่าชุดนี้หมดชุดนี้มีเจ้าของหรือยัง มีเจ้าของแล้วนะครับก็แบ่งปันให้เพื่อนๆแล้วนะ เนื้ออัลปาก้าทองแดงทองทิพย์นะครับอัลปาก้าทองแดงทองทิพย์เป็นแบบนี้อัลปาก้าทองแดงทองทิพย์นะครับแบบนี้ สวยนะครับไม่ใช่ ก็คือถึงเป็นเนื้อล่างแต่สวยนะสวยมากนะครับ ต่อมาจากอัลปาก้าทองแดงทองทิพย์เป็นอะไรเป็นเนื้อเหรียญพิมพ์เล็กเนาะพิมพ์เล็กจะอยู่ในถุงผมได้มาจากวัดก็จะเป็นถุงแบบนี้เลยนี่คือพิมพ์เล็กนะครับพิมพ์เล็กอัลปาก้า พิมพ์เล็กทอง ทิพย์แบบนี้ นะครับทองทิพย์พิมพ์เล็กแบบนี้นะครับ ยิ้มรับทรัพย์แล้วก็ เนื้อทองแดงรมดำนะครับยิ้มรับทรัพย์เป็นพิมพ์เล็กนะครับ อยู่ในกล่องแบบนี้นะ ต่อมา เป็น เหรียญ พิมพ์เล็ก ไปแล้วเนาะก็เป็น เนื้อเลท1 บาทเนื้อเงินลงยาสีฟ้าสีแดงและสีน้ำเงินเนาะแบบนี้ สีฟ้าสีแดงและสีน้ำเงินผมได้มาจริงๆแล้วคือถ้าท่านติดตาม Facebook หรือแต่วิดีโอเนี่ยเดี๋ยวขึ้นรูปให้ว่าผมได้มาละสองชุดนะครับ นี่คือเลท1 บาทนะครับเลท1 บาท ต่อมา จะเป็น เลท2 บาทเนื้อเงินลงยาสีแดงแบบไหนนะ เลทเนื้อเงินลงยาสีแดง2 บาทนะครับ เดี๋ยวหาก่อนในกรอยู่ใน ชุดนี้แหละนะครับ วางไว้อยู่ในนี้แหละเจอยัง นี่ไงเนื้อเงินลงยาสีแดงนะครับ เลทเนื้อเงินลงยาสีแดงนะครับ ซุ้มนี่คือซุ้มชนะจนหรือเปล่าคล้ายๆหรือเปล่านะครับด้วยซุ้มเจริญพร นี่คือใบหน้าหลวงพ่อหันข้างยิ้มรับทรัพย์แบบนี้นะครับ อยู่ในกล่องสีส้มตามสไตล์เห็นแว็บแรกนึกว่าไตรมาส59ถ้าเป็นสีแดงอะเนาะมองไกลๆอย่างเงี้ยค่อนข้างจะใกล้เคียงเนาะ แต่ถ้าเป็น สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน ก็เหมือนต้นฉบับเจริญพรผมว่าผมเดาไว้นะ สีน้ำเงินรุ่นนี้ไปไกลนะครับเพราะว่าเหมือนกับ เจริญพรต้นฉบับนะครับสีนี้นะ อะไรที่เหมือนกับต้นฉบับก็ค่อนข้างจะไปไวดูอย่างบางรุ่นที่ทำลงยาสีฟ้าแล้วทำคล้ายๆรวยพันล้านอย่างรวยปลดหนี้ราคาก็จะไปสูงกว่าสีอื่นๆเนาะ อันนี้เป็น2 บาทหน้าทองคำนะครับ
จานิ เอรัสสะ
2 บาทหน้าทองคำนะครับแบบนี้
ทชิ สัพพโส ปนวิภา
2 บาทหน้าทองคำนะครับยิ้มรับทรัพย์แบบนี้นะ
มหาลา
สวยงามนะครับ
สัพพสิทธิภวัน
แล้วก็
สาธุ
2 บาทไม่ลงยาเนาะ2 บาทไม่ลงยานะครับ เป็นเลส2 บาทไม่ลงยาบางทีก็จัดไว้ ในชุดจัดเตรียม ส่งพอดี นี่เป็นเลส2 บาทไม่ลงยานะครับ2 บาทเงินล้วน ยิ้มรับทรัพย์นะครับ ทุกรายการที่ผมแบ่งปันให้ลูกค้าคือผมไม่คัดเลขโค้ดนะครับไม่เลือกเลขได้มาสาบานได้เลยว่าผมไม่ส่องเลขนะครับยกเว้นลูกค้าขอรูปเพิ่มสำหรับชิ้นนั้นๆผมก็จะถ่ายให้แต่ผมไม่มองสมมติเจอเลขสวยผมไม่อะไรอยู่แล้ว นะครับให้ทุกท่านได้ระบบเหมือนจากเช่าจากวัดเลยนะครับ ต่อมา หัวเลสเนื้อเงินยาแดงอยู่ไหน หัวเลสเนื้อเงินยาแดง2 บาทนะครับแบบนี้ หยิบให้ดูนะครับด้านหลังเลสก็เป็นแบบนี้แหละครับก็ถือโอกาสหยิบให้ดูเลยเพื่อเมื่อกี้ไม่ได้หยิบด้านหลังเลสให้ดูนะ นี่คือด้านหลังของหัวเลสนะครับ พอมาดูด้านหน้า สวยหัวเลสลงยาเขียว ด้านในลงยาเขียวด้านนอกลงยาแดงนะครับ อีกหัวอีกสีหนึ่งหัวเลสอีกสีหนึ่ง คือสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินนะฮะ แบบนี้สีน้ำเงินนะครับ หันข้างยิ้มรับทรัพย์แบบนี้นะครับ ต่อมานะครับเนื้ออัปปาก้าลงยาสีแดงเนาะ อัปปาก้าลงยาแดงขนาด2 บาทนี่เลย อัปปาก้าลงยาแดงขนาด2 บาทแบบนี้ แบบนี้อัปปาก้าลงยาแดงขนาด2 บาทนะครับ ไหนๆก็หลุดแล้วได้ยิบให้ดูเลย อัปปาก้าลงยาแดงขนาด2 บาทนะครับ สวยนะ เป็นอัปปาก้านะครับเป็นอัปปาก้า ก็สีอาจจะเงาเงาก็เงินหน่อยแต่เงินถ้าขัดก็เงานะคุณเข้าใจผิดนะต่อมาอัปปาก้าลงยาน้ำเงินนะ อยู่ไหนเอ่ยอัปปาก้าลงยาน้ำเงิน อัปปาก้าลงยาน้ำเงินอยู่นี่เจอแล้วนะครับอัปปาก้าลงยาน้ำเงินแบบนี้ นี่คืออัปปาก้าลงยาสีน้ำเงินนะครับสำหรับยิ้มรับทรัพย์ ต่อมาในใบนี้ลงอะไรไว้อีก เนื้อทองเหลืองลงยาแดง ทองเหลืองลงยาแดง ขนาด2 บาทนะครับเนื้อทองเหลืองลงยาสีแดงนะฮะก็อยู่นี่เองใกล้ๆนะครับ นี่คือทองเหลืองลงยาสีแดงนะยิ้มรับทรัพย์นะครับยิ้มรับทรัพย์ทองเหลืองลงยาแดงแบบนี้ครับ ก็เป็นสีเหลืองนะครับสีเหลืองทอง แล้วก็ทองเหลืองลงยาสีน้ำเงินเนาะแล้วก็จะเป็นต่อไปก็จะเป็นหัวเลดละ หัวเลดใช่ไหม กระไหลทองลงยาทั้ง3สีนะครับ แบบนี้นะครับหัวเลดนะครับไม่มีสายนะแบบนี้ แต่บางคนเอาไปเลี่ยมใส่คออะไรเงี้ยก็สวยนะครับ อีกอันนึงเป็นขยับมาแล้วเป็น4 บาท เป็นเลดหน้าทองขนาด4 บาทนะครับ เลดหน้าทองขนาด4 บาทอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่คือเลดหน้าทองขนาด4 บาทนะครับ ยิ้มรับทรัพย์ นี่คือเลดหน้าทองขนาด4 บาทวิธีการเก็บเลดของผมนะเก็บไว้ดีนะครับคือถ้าคว่ำมาเขย่ายังไงอ่ะเนี่ยเขย่าเขย่าไม่หลุดนะฮะ ไม่หลุดนะครับวิธีการเก็บเลดของผมมีวิธีนะครับ ต่อมาเนื้อเงินลงยาแดงและเนื้อเงินลงยาน้ำเงินนะครับ เนื้อเงินลงยาแดงนะครับขนาด4 บาทนะครับเส้นใหญ่ นี่เนื้อเงินลงยาแดงนะครับแบบนี้ด้านหน้านะฮะ เนื้อเงินลงยาน้ำเงินนะครับเนื้อเงินลงยาน้ำเงิน ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเนื้อเงินลงยาน้ำเงินนะครับนี่ ยิ้มรับทรัพย์เนื้อเงินลงยาน้ำเงินเหมือนเจริญพรนะครับ ต่อมา เนื้อ หัวเลดลงยาสีแดงลงยาสีน้ำเงินเป็นหัวเลด4 บาทนะครับ หัวเลด4 บาทอยู่ตรงไหนเอ่ยวางไว้ตรงไหนนี่เจอแล้ว หัวเลด4 บาททั้งแดงทั้งน้ำเงินนะครับจะเป็นแบบนี้ หัวเลด4 บาทสีแดงหัวเลด4 บาทน้ำเงิน นะครับ ผมบวกใครบวกเท่าไหร่ไม่รู้แต่ผมพอใจที่จะบวกแค่นี้นะครับแล้วก็หมดแล้วด้วยชุดนี้นะครับมีเจ้าของมาแล้วก็เลยมารีวิวให้ดูนะครับแบ่งปันแบ่งปันเน้นแบ่งปันไม่เน้นกำไรนะครับ
ภา
กำไรเงินทองหาเมื่อไหร่ก็ได้ครับแต่มิตรภาพเป็นสิ่งที่ควรรักษาไว้นะ
สัพพสิทธิ
หัวเลดต่อไปหัวเลดเนื้อเงินต่อมาเนื้ออัปปาก้าลงยาสีแดงขนาด4 บาทอยู่ตรงไหน อัปปาก้าลงยาสีแดงขนาด4 บาทนะครับ อัปปาก้าลงยาสีแดงขนาด4 บาท นี่เจอแล้ว แบบนี้นะครับอัปปาก้าลงยาสีแดงขนาด4 บาทนะครับ และอัปปาก้าลงยาสีน้ำเงินขนาด4 บาทนะครับแบบนี้ ต่อมานี่คือทองเหลือง ลงยาบ้างแล้วนี่คือทองเหลืองลงยาสีน้ำเงินและทองเหลืองลงยาสีแดงอยู่ตรงไหน ทองเหลืองลงยาสีแดงนะครับ ทองเหลืองลงยาสีแดง ดูไปพร้อมๆกันบางทีพระเยอะก็ลายตาอยู่มอง นี่เจอแล้ว ทองเหลืองลงยาสีแดงนะครับ นี่คือทองเหลืองลงยาสีแดงเนาะ นี่เนื้อทองเหลืองนะครับ ต่อมา เป็นหัวเลสกระไหลทองลงยา4 บาทแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับที่มาหยิบให้ชมกันอย่างรวดเร็วนะขนาดใช้เวลาน้อยๆก็ใช้เวลากันไปเป็น10 กว่านาทีเลยนะครับก็ประมาณนี้สำหรับวัตถุมงคลรุ่นยิ้มรับทรัพย์ที่ได้มานะครับ หลายๆการก็ชื่นชอบสวยก็แบ่งปันเพื่อนๆออกไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับ
ฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวย